ค่ะวงต่อไปนะคะที่เราจะไปดูกันนั่นก็คือวง BTOB โอ้ยลุ้นอะจะเป็นไงไปดูพร้อมกันค่ะ Chapter หนึ่ง
โอ้
แสดงว่ามีหลาย chapter เหรอ
Be starting
นั่นน่ะสิ
in a moment. Please take your seats.
โอ้ยทำไมอยู่ดีขนลุกขึ้นมาเรื่อยๆแบบไม่มีเหตุผล
คือแบบ เฮ้ย somehow มันดูเออ
เหมือนดู เหมือนดูพวกเกมโชว์อะ
ใช่
ใครอะ
เหมือนเกมโชว์จริง
อืม อยู่ดีขนลุกก็พี่น่า
Ladies and gentlemen, make sure to pay close attention. Mouth closed, eyes and ears open. Most importantly, enjoy the show.
Okay, everybody's coming back to my world. 어둠을 삼키고 향한 태양이 끝내 나를 밝힌 빛이 돼. Okay, everybody's coming back to my world.
ขนลุกอะ
ขนลุกมากจริงขนลุกไม่ไหวแล้ว มีเยอะ
Yeah, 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 okay, yeah, yeah, yeah. Let's go. Headphones up, look at us now. 하그란 친구를 봤어. We getting better, give up never. 평가해 상관없어. We keep going, we still go on, we stay hustle. Now you know it. 부정할 수 없는 사실. No, you can't deny it. And you still goes on. 이제 시작이라는 걸. 것들이 왜냐면 싸우지 후회하게 될 걸. This is for the haters. I'll see you later.
โอ้ โอ้
Let me show 후회 없이
โอ
Show and prove 세상을 흔들어 이 순간
้
I would like to take this time to thank everyone that has shown love and support for Kingdom. Thank you so much.
โอ้มินยองพี่มินยองค่ะ
โอ้ยร้องไห้แล้ว โอ้ยสุดยอด
เฮ้ยใจไหวไหม
โอ้ยสุดยอดอะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวหนูพูดก่อนเนาะก็สิ่งที่เราได้รับจากโชว์นี้เรารู้สึกแบบอิ่มเอมใจกับโชว์ของเขามากเลยอะที่สัมผัสได้เลยนะอธิบายความรู้สึกไม่ถูกอะแต่มันเป็น feeling ที่ดีมากๆอะเออเขาจะเรียกอะไรอบอุ่นหัวใจอะไรเงี้ยอิ่มเอมใจ อะไรโทนๆเนี้ย บี ทู บี คือ บี ทู บี อะชอบตรงที่แบบพอตอนสุดท้ายที่เป็นร้องแล้วแบบเป็นพี่มินยอกร้องอะชื่นชมในความสามารถพี่เขามากเลยนะคือพี่เขาอย่างที่รู้กันเนาะเขาเป็นแรปเปอร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องร้องเพลงคือจัดได้ว่าดีมากตอนที่ได้ยินเสียงคือแบบทุกคนต้องไปลองดู react ดิฉันเมื่อกี้นะคะหน้าก็คือยิ้มปริ่มมากแบบโห แล้วเสียง ชอบซีนที่พี่กวางเหมือนแบบให้แดนเซอร์ยกแล้วเป็นพี่เขานอนร้องเพลงอะทำให้เรายิ่งว้าวกับพี่อึนกวางมากขึ้นไปอีกเพราะว่าอย่างรันก็คือมีประสบการณ์ทางด้านการร้องเพลงมาแล้วเรารู้สึกว่าการที่แบบนอนร้องเพลงโดยที่ต้องใช้ power ขนาดนั้นมันเป็นเรื่องที่ยากมากแต่พี่เขาทำเหมือนเป็นเรื่องปกติเลยอะเราเลยรู้สึกแบบเจ๋งมากแล้วก็พีเนียลได้แรปแบบปล่อยของจัดเต็มสุดๆเราแบบภูมิใจมากแล้วก็เสียงพี่ชางซอฟตอนที่มันเป็นท่อน ที่ร้องคู่กับพี่อึนกวางอะบอกเลยว่าหูเลื่อมทองไปหมดแล้วคุณพระดีมาก ภูมิใจอะคือตอนแรกตอนเปิดมาคือมันว้าวว้าวแบบว้าวแบบเอ้ยจะเป็นแบบเกมโชว์อะไรเงี้ยพอฟังเรื่อยๆอะเข้าใจแล้วทำไมเพลงนี้ถึงชื่อ Finale คือคือเพลง Finale จริงๆทุกคน
ปรบมือให้เลยสุดยอดมากพี่ทีน่าโอเคขึ้นยังคะ
ไม่มันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ชื่อ Show and Prove หรอชื่อเพลงอะ
เหมือนเหมือนจะชื่อ Finale แล้ววงเล็บ Show and Prove ถ้าจำไม่ผิด
คือสิ่งหนึ่งที่เราสงสัยคือเขาขึ้นต้นมาด้วยคำว่า chapter one finale ถ้ามันเป็น chapter one แสดงว่ามันจะต้องมี chapter ต่อไป
นั่นสิน่าสงสัยมาก
คือตามชื่อเพลงคือเขาอะมาโชว์แล้วก็ proof ให้เห็นจริงๆ มันคือคุณภาพแบบคุณภาพมากๆอะประสบการณ์เขาที่แบบผ่านมาเข้าสู่ปีที่สิบของเขาอะเอาจริงๆขนาดว่าเราอะอาจจะไม่ได้แบบเป็นเมโลดี้เต็มตัวแต่เราคือตาม BTOB มาพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยคือเรายังน้ำตาไหลอะเรายังน้ำตาไหลกับโชว์เนี้ยแล้วคนที่เป็นเมโลดี้อะนี่คือน่าจะน้ำตานองกันหมดแล้วอะมันคือความแบบมันปลื้มปิติอะเราแบบอินกับโชว์เราปลื้มกับโชว์แล้วรู้สึกแบบขนลุกมากๆอะมันดีจนแบบมันจับจิตอะมันทั้งการร้องทั้งแบบการแรปการแบบอะไรทุกอย่างอะนี่คือ BTOB อะแล้วเขาดึงศักยภาพตัวเองออกมาโดยวัย <laughs> โดยอายุอานามอะอาจจะแบบไม่สามารถเต้นโหดได้เท่ากับน้องๆแล้วหรืออะไรประมาณเนี้ยแต่เขาก็ดึงศักยภาพในสไตล์ของเขาอะออกมานี่ขนาดสี่คนอะขนาดแบบสมาชิกมาไม่ครบยังขนาดเนี้ย แล้วก็ความด้วยความที่มีกันแค่สี่คนด้วยหรือเปล่ามันเลยได้ซีนกันแบบชัดเจนอะเรารู้สึกว่ามันไม่มีใครด้อยไปกว่าใครแล้วทุกคนอะต่างมีแบบแม้ว่าโดยรวมแล้วมันจะเป็นภาพแบบภาพที่เป็นโทนเดียวกันแต่แต่ละคนอะจะมี color ที่แบบแตกต่างกันไปอะในโทนเนื้อเสียงในการที่จะ present โชว์การร้องการแรปออกมาแต่ละคนจะมี มี texture ที่ต่างกันอะแต่พอมันมารวมกันมันคืออาหารจานอร่อยอะ
อาหารกลับมาแล้วค่ะทุกคน
ฉันเข้าเรื่องของกินอีกแล้ว แต่นั่นแหละตอนที่ดูอ่ะมันมีคำพูดมันล้นมากมันอยากจะพูดมากอยากจะชื่นชมเขามากอ่ะแต่คือน้ำตาฉันอะมันได้แบบมันอินจนแบบปริ่มจนไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากนี้แล้วอ่ะคือเขาพิสูจให้เราเห็นแล้วอ่ะนี่คือวงที่แบบเจ๋งอ่ะแล้วยืนมาได้ยาวนานอ่ะเขาเจ๋งจริงๆบอกเลยค่ะว่า BTOB เจ๋งจริงๆค่ะคุณ
จริงเจ๋งมากเจ๋งมากจนแบบเหมือนที่พี่นะรู้สึกจริงๆเรามีคำพูดหลายอย่างแต่มันสื่อออกมาไม่ได้แต่ว่า feeling ที่เราได้จากเขาอะปลื้มปิติอะไรนะอีกคำหนึ่งจับจิตปะมัน feel นั้นจริงๆอะเขาสื่อออกมามัน touch มากจริงๆ touch แบบโอ้โหสุดยอดอะ
เรารู้สึกว่าเมโลดี้ต้อง proud ในตัวเขามากที่เขาแบบ ขนาดเนี้ย
เข้าสู่วงต่อไปนะคะเป็นวงที่ห้าแล้วทุกคนวงนั้นก็คือ
킹덤아.